จำได้นะครับ ก็คือว่าตอน
คือสิจำบ่ได้เจ้าของบอก
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ ผมพูดตามความรู้สึกของผมเลย
ตามความรู้สึก
ใช่ครับ
แล้วมันคิดไหมว่ามันทำร้ายใคร ข่อยไม่รู้
ครับ
การที่ออกสื่อโซเชียล แล้วถามว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัว แต่ในเมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาตัดสินใจที่จะพูดอย่างนั้นออกไปมันก็เอาคืนไม่ได้ ข่อยโดนสังคม โจมตีหนักที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมา แล้วฉันมีลูกสองคน ที่ข่อยบอกยังบ่ได้เพราะว่าข่อยมีลูก บางสื่อ บางช่องเอาไปลง คือ คือบอกไปต่างๆนานาโดยที่ไม่รู้ข้อเท็จจริง เรื่องมันเกิดแค่นี้ แต่ ทุกสื่อแหละก็เอาไปตีความหมายว่าแบบนั้นแบบนี้ สื่อโจมตี แล้วเจ้าก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เข้าใจตรงนี้นะครับ
มนุษย์คนหนึ่ง แล้วเจ้าต้องการเหยียบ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 แล้วข้อมูลที่พูดออกมาคือมันไม่เป็นความจริงเลย ข่อยกับมีลูกสองคน เด็กที่โตมาแล้วต้องมาเจอคลิปที่คนด่าแม่ตัวเอง ที่ข่อยบอกที่ข่อยข่อยเสียใจข่อยเสียใจที่ โลกซุมือเนี่ยสังคมซุมือเนี่ย ถ้าฉันไม่เข้มแข็งพอฉันอาจจะทำร้ายตัวเอง อาจจะเจอดราม่าแล้วอาจจะคิดฆ่าตัวตายเลยก็ได้ถ้าเรื่องมันรุนแรงขนาดนี้ ถ้าใครบ่เข้มแข็งพอ กับสื่อโซเชียลต่างๆ
ผมเข้าใจตรงนี้
แต่ไม่อย่างที่จะบอก
ผมเข้าใจตรง ตรงนี้เลย
แล้วประเด็นที่ว่า เอาแม่ไปรักษาแม่ป่วยโคม่า ข่อยเหมาเครื่องบินเจ็ตไปรักษาแม่ข่อย แล้วคุณก็ไปพูดว่า ผู้ชายเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ฉันจะบอกเลยว่าฉันเกิดมาฉันไม่เคยพึ่งพาเงินคนอื่น
ตรงนั้น
เพื่อเจ้ายังบ่เข้าใจเพื่อเจ้ายังบ่รู้จักตัวตน ข่อยเป็นแพรวพราวเป็นหมอลำมาตั้งแต่อายุสิบสี่ ตอนนั้นก็ยังบ่มีลูกมีผัว อยู่กับครอบครัวอยู่กับแม่ ฉันก็สู้ชีวิตของฉันมาแบบนี้ ถ้าไม่รู้จริงก็ไปดูไทม์ไลน์ชีวิตคนอื่นถึงการวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนี้ เจ้าเอาเขาไปเว้าออกสื่อสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์ข่อย กระแสข่อยมันติดลบอยู่แล้ว คนก็เหยียบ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  เวลาคุณอ่านคอมเมนต์แล้วคุณก็ไปตอบคอมเมนต์เขา เจ้าไปตอบคอมเมนต์เขาด้วยความสะใจ ด้วยความสะใจ ด้วยความตั้งใจที่จะทำออกมา ให้มันเป็นอย่างนั้น เจ้าอายุจักปี
รู้สึก
มีลูกมีเมียปะ
เลิกแล้ว
ยังมีลูกไหมเคยมีลูกไหม
เคยมีหนึ่งคน
อืม
เข้าใจ ตรงนี้
เล็กน้อยซุมื้อนี้ สองสามขวบมันก็เคลียร์ YouTube TikTok เป็นแล้ว สำหรับโตข้อย ข้อยบ่เคยย้านอิหยัง ข้อยพร้อมที่จะสู้ แต่เด็กมันไม่รู้เรื่องอะไร แล้วคุณมาพูดแบบนี้ สิ่งที่ข้อยแคร์ที่สุดคือลูกข้อยพี่น้อง สำหรับข้อยนี่มันกายตายแล้วล่ะ ชีวิตข้อย บาดแผลมันยับเยินหมดแล้วแหละ ในร่างกายในจิตใจของข้อยแต่สิ่งที่แคร์คือลูก
ผมขอโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่ ด้วย ความรู้สึกผู้ชายคนหนึ่ง
แต่คุณไม่ได้ฟังข้อเท็จจริงอะไรเลยแล้วคุณไม่ใช่คนสองคนที่อยู่ในครอบครัวคุณจะไปรู้ดีได้ยังไง ถึงกล้าวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนั้น แล้วก็พูดออกมามันใจแห้ง ผู้ชายออกค่าเครื่องบินให้ดูแลจะไปหาผู้ใดได้ดีปานนี้ คุณรู้เหรอ รู้ลึกขนาดนั้นเหรอ แล้วคนที่คอมเมนต์ สื่อข่าวต่างๆ ที่เอาฉันไปทำข่าวแล้วทำให้คนโจมตี หาในมือใดฉัน คนน่ะมันขีดจำกัดมันมีความอดทนมีขีดจำกัด แต่ระวังตัวดีๆพวกใดที่มักเหยียบย่ำคนน่ะ ถ้าใครบ่ ถ้าใครบ่ออกมาเว้า ปกป้องศักดิ์ศรีเจ้าของเนี่ย เจ้าก็สิสนุกเว้าไป สำนึกจริงหรือว่าคนด่าเยอะ
สิ่งจริงที่ เขาผมไม่ตอบโต้นะไม่ตอบโต้ใครถามว่าคนด่าเยอะไหมก็มี แต่ผมก็ไม่ตอบโต้ใครน้อมรับ ทุกคำ ที่ตัวเองพูดออกไป ด้วยผู้ชายคนหนึ่งที่พูดแล้วยอมรับ แล้วก็ขอโทษ แล้วก็เสียใจอย่างยิ่ง
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของศาลแล้วนะ คุยกับทนายแล้ว
ก็ได้แต่บอกว่าเสียใจ สิ่งที่ตัวเองพูดออกไปทั้งหมด
เพราะว่าหลักฐานมันถึงแม้เจ้าสิลบคลิปแต่คนก็ดูดคลิป ออกไป ลง YouTube ลง TikTok มันไม่ได้เสียแค่ว่าเจ้าลบคลิปไปแล้วคอมเมนต์มันหาย